พ่อแม่ทุกคนรักลูก หวังดีกับลูก ไม่มีใครคิดร้ายต่อลูกเลยค่ะ แต่กลับเผลอทำร้ายหัวใจลูกทุกวัน โดยไม่รู้ตัวด้วยสิ่งนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร และทำไมจึงเป็นเช่นนั้น อยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง นิทานเรื่องตะปู เรื่องก็มีอยู่ว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่ง มีนิสัยใจร้อน โกรธ โมโหง่าย ชอบพูดไม่ระวัง และมักต่อว่าคนอื่นแรงๆแม่เขาเห็นก็เลยอยากสอนลูกค่ะ บอกลูกว่าถ้าวันนี้ลูกด่าใคร ตำหนิใคร หรือพูดจาไม่ไพเราะกับใคร ให้เอาตะปูไปตอกที่รั้วบ้านหนึ่งตัว โดยความที่เขาก็พูดจาแรงๆอย่างนั้นเป็นปกติอยู่แล้ว ตะปูตัวแล้วตัวเล่าก็นำไปตอกลงบนรั้วบ้าน เย็นวันนั้นปรากฏว่าตะปูตอกลงบนรั้วบ้านเกือบทั้งแผงเลย แม่เขาเห็นก็เลยบอกลูกว่า ต่อจากนี้นะถ้าลูกกำลังจะด่าใคร แล้วฉุกคิดได้ หยุดปากทัน ไม่ต่อว่าเขา หรือว่าลูกพูดนิ่มขึ้น พูดจาดีขึ้น พูดชื่นชมคนได้มากขึ้น ให้ลูกไปถอนตะปูที่รั้วออกมาหนึ่งตัว หลังจากนั้นลูกก็ตั้งใจควบคุมวาจา พูดไพเราะขึ้น พูดดีขึ้น ด่าน้อยลง ทุกครั้งที่ทำได้ เขาก็ค่อยๆถอนตะปูออกมาทีละตัว ทีละตัวจนตะปูเหล่านั้นถอนออกจากรั้วบ้านจนหมด เด็กน้อยดีใจมาก รีบจูงมือแม่ไปดูที่รั้วบ้านค่ะ ดีใจว่าตัวเองทำได้แล้ว แต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ แม่ถามว่าเห็นอะไรบนรั้วไหมลูก ลูกตอบว่าเห็นครับ เห็นรอยตะปู ใช่แล้วลูก ทุกครั้งที่ตำหนิใคร ด่าใคร วิพากษ์วิจารณ์ใคร หรือพูดจาไม่ไพเราะออกไป ก็เหมือนกับเราได้ตอกตะปูเข้าไปแล้วในหัวใจคน ทำให้เขาเจ็บใจ ทำให้เขาปวดใจ พอตอกไปแล้ว ถึงแม้จะถอนออกมา พอด่าไปแล้ว ถึงแม้จะพูดขอโทษก็ตาม แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในใจดวงนั้นก็คือรอยตะปูซึ่งรอยที่เกิดขึ้นในใจอ่ะจะคงอยู่อย่างนั้น ยากจะแก้ไขให้กลับมาดีได้ดังเดิม นิทานเรื่องตะปูนี้ก็สอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของคำพูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่พ่อแม่พูดกับลูก คำพูดของพ่อแม่สำคัญต่อลูกมาก คำพูดของพ่อแม่มีพลัง มีอำนาจ และมีอิทธิพลต่อลูกคำพูดของพ่อแม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและอนาคตของลูก ถ้าพ่อแม่ใช้เป็น ใช้คำพูดดีๆ ใช้ในทางสร้างสรรค์ คำเหล่านั้นก็จะเข้าไปสนับสนุนลูก แบบที่ไม่มีใครในโลกนี้จะมาทำเทียบได้ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าพ่อแม่ไม่รู้ ไม่ตระหนักและใช้ไม่เป็น พูดแต่คำลบๆ คำดุด่า ตำหนิ ด้วยอารมณ์โกรธโมโหรุนแรงหรือพูดประชดประชัน ขู่เข็น ล้อเลียน ทำให้เกิดปมด้อย คำเหล่านั้นก็จะเปรียบเสมือนกับตะปูที่ฝังเข้าไปในใจ เราลองคิดดูนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้เคยตอกตะปูเข้าไปในใจลูกกี่ตัวแล้ว โดยไม่ทันรู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน มันไม่ทันนะคะ ถ้าไม่เคยฝึกไว้ก่อน ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ทันแน่นอน ถึงจะมาขอโทษลูกทีหลัง ถึงจะมากอดลูกทีหลัง แต่ตะปูที่ตอกเข้าไปแล้ว ยังไงก็ยังคงหลงเหลือรอย แล้วรอยตะปูนั้นจะกลายเป็นแผลในใจ และจะฝังใจไปตลอดกาล ถ้าที่ผ่านมาเคยผิดพลาดไปแล้ว ให้อภัยตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่ เอวาเข้าใจคุณนะคะ เพราะเอวาก็เคยเป็นนักตอกตะปูมาก่อน รู้ดีค่ะว่าคุณปวดใจแค่ไหน เพราะลูกคือคนที่เรารักและหวังดีที่สุด อยากให้ลูกได้และเป็นในสิ่งที่ดีที่สุด ไม่มีใครคิดร้ายต่อลูกเลย แม้แต่น้อยค่ะ ที่ผ่านมาเราไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเลย เราแก้อดีตไม่ได้ แต่เราสร้างอนาคตได้ค่ะ และสิ่งที่ง่ายก็คือเราสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ เราเปลี่ยนคำที่พูดกับลูกให้ดียิ่งขึ้นได้ ตั้งแต่วันนี้ เราใช้คำพูดให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นได้ ตั้งแต่วินาทีนี้ เพื่อให้คำพูดของพ่อแม่ตรงเข้าไปยกระดับจิตใจลูก ไม่ใช่ตอกตะปูทำร้ายใจกันอีกต่อไป ครูไอวี่ สวัสดีค่ะ